รองเท้าแตะ Adda รุ่น 2N36 เป็นรองเท้าแตะรัดส้นที่มีดีไซน์เรียบง่าย แต่มีความสวยงามและสไตล์สามารถปรับระดับความกระชับของสายรัดได้ ทำให้ใส่ได้สบายเท้าและไม่หลุดง่าย ผลิตจากวัสดุคุณภาพทั้งยางและผ้ามีน้ำหนักเบารองรับน้ำหนักและแรงกระแทกได้ดี เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันหรือการทำกิจกรรมเบาๆ ใช้เทคโนโลยี 2 Density เพื่อให้ได้ความนุ่มและความแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน ทำให้รองเท้ามีความยืดหยุ่นและไม่หักหลบง่าย เหมาะกับการใช้ในสภาพอากาศหลากหลาย มีสีสันและไซส์ให้เลือกเหมาะกับทุกเพศทุกวัย สามารถ Mix and Match กับเสื้อผ้าได้อย่างไม่ตกเทรนด์ รองเท้าแตะ Adda รุ่น 5TD12M1 เป็นรองเท้าแบบสวมที่มีดีไซน์พื้นรองเท้าลายคลื่น ไม่เหมือนใครใส่สบายไม่ลื่นและทนทานผลิตจากวัสดุคุณภาพผ่านการรับรองมาตรฐานใช้นวัตกรรม 2 Density เพิ่มความแข็งแรงและสบายเหมาะกับผู้ชายทุกวัยที่ชอบความแตกต่างและไม่เหมือนใคร รองเท้าแตะ Adda รุ่น 5TD09M1 เป็นรองเท้าแตะคุณภาพสูงที่มีดีไซน์ทันสมัยและสวมใส่สบายเท้า นอกจากนี้ยังมีการหุ้มหัวเท้าและสายรัดหน้าเท้าเพื่อให้มีความปลอดภัยและกระชับมากขึ้น รองเท้าแตะนี้ยังมีลวดลายพื้นพิเศษที่ช่วยให้เกาะพื้นไม่ลื่น เหมาะกับการใช้งานในสถานการณ์ต่างๆ รองเท้าแตะ Adda รุ่น 5TD09M1 เป็นผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ไทยคุณภาพที่ได้รับการรับรองจากมาตรฐาน ISO 9001 OHSAS 18001 Code of Conduct และ Thailand Trusted Quality รองเท้าแตะ Adda รุ่น 82R07M1 เป็นรองเท้าแตะลำลองแบบสวมที่เหมาะกับสาวกฮีโร่มาเวลด้วยโลโก้ขนาดใหญ่บนสายรัดเท้า ใส่สบายเท้าด้วยน้ำหนักเบาและพื้นไม่หนาจนเกินไป สามารถใส่ไปเที่ยวหรือไปลุยน้ำได้ไม่กังวลเรื่องการลื่น เพราะพื้นรองเท้าชั้นนอกยึดเกาะพื้นผิวได้ดี นอกจากนี้ยังเป็นรองเท้าแตะที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีสีเขียว เพื่อลดการก่อให้เกิดมลพิษและประหยัดทรัพยากร และได้รับการรับรองมาตรฐานจากหลายองค์กร เช่น Thailand Trusted Quality OHSAS 18001 Code of Conduct และ ISO 9001 รองเท้าแตะ Adda รุ่น 72602W1 เป็นรองเท้าแตะหนังสังเคราะห์ที่มีดีไซน์เรียบหรูและสีสันโทนสุภาพ ใส่ได้หลายโอกาสไม่ว่าจะเป็นการทำงานเที่ยวหรือลำลองมีสายรัดส้นปรับได้เพิ่มความกระชับให้กับเท้าส้นเท้าถูกเสริมให้สูงขึ้นเพิ่มความสง่าให้กับผู้ใช้พื้นรองเท้าผลิตจากอีว่าที่มีความนิ่มลดแรงกระแทกและกันลื่นใส่สบายไม่เจ็บเท้าแต่ราคาอาจจะสูงกว่ารองเท้าแตะทั่วไปและไม่เหมาะกับผู้ชอบลุคที่คูลๆหรือแซบๆ